ก็อันเก่าเฮา
อันเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันเก่าเนาะ
คือเก่า
คันว่าติดต่อทางเพิ่นบ่ได้ก็ติดต่อทางเฮานี่แหละเฮาก็
ติดต่อทางเฮาก็ได้
แม่นเฮาก็สิมาคือเก่าแหละ
แม่นเนาะ
<laughs> สื่อสาร
เนาะ โดย
ครับ
เป็นเส้นกลางให้ดอก
โดย
โดย
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับบ่าวสุขบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ทั้งบ่าวสุขถือโอกาสมาถ่ายทั้งผู้แสกผู้สาวพี่น้องเอ้ยให้ทั้งผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะ ทั้งผู้ลุงแม่ป้าได้มาหับชมและหับพังน้ำกัน อย่างอื่นเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฝากกดไลค์กดติดตามทางบ่าวสุขในเด้อพี่น้องเอ้ยทางบ่าวสุขก็สิพาพี่พาน้องเฮาไปหับชมหับพัง เรื่องราว ของทางพี่แหละพี่น้องเอ้ยทางสาวพรบ้านพีนใต้พี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวของเพิ่นจะเป็นจังใดก็จะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมน้ำกันก็ไปรับชมรับฟังน้ำกันได้เลยพี่น้องเนาะโอเค มาแล้วพี่น้องเนาะ เทือนหอซานของทาง สาวพร บ้านพีนใต้เมืองอุทุมพรแขวงสะหวันนะเขต แล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับทางเฮาก็มาหลายคู่หลายคนอยู่ดอกพี่น้องเนาะ ว่ามากับไผแน่ว่าซั่นพี่น้อง
ปรับเอาอยู่บ่อนปลาทายแล้วแล้วก็ไปปรับมาต่างหาก
มาอยู่พี่เพิ่นโอ้มาอยู่ข้างๆต้นหมากพร้าวพี่น้อง
โดยสบายดี
อ๋อสบายดีโอ้
โดยสบายดี
หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยมานำกันมื้อนี้ก็
โดย เนาะ
มีแต่หนุ่มโสดบ่นี่นะ
อืมโสดโสด
กะโสด โสดโชว์ข้าวชื่อ
โสด โอ้โสดชั่วคราวพี่น้องเอ้ย
โสดตอนเมียบ่อยู่
โดย
เจ้า สบายดีเด้อสาวพรเด้อเจ้าสบายด
เมียบ่อยู่
ี
อ้าวเข้าเลยพี่น้อง
เจ้าเนาะ
เจ้าสบายดี
โดยสบายด
มาบัดนี้งามกว่าเก่าบ่
โดย
โอ้ทางบ่ชุกบ่ได้เคยถ่ายจักเทื่อได้นี่เป็นมือแรกแหกมานจึงได้มาถ่ายทำเพิ่น <laughs> พี่น้อง
โชคดีได้เฮากันเนาะ
แม่น <laughs> เป็นจังได๋มื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วล่ะบ่
กินแล้วแต่เช้านี้
โอ้ตอนเที่ยงยังบ่
แต่ว่ายัง
<laughs> ตอนเที่ยงยังบ่ได้กิน
ได้กินเพิ่นว่า หม้อแล้วหม้อสิเที่ยงแล้วได้นี่
เออ
<laughs>
เอากลับมาพ่อตอนเที่ยงเลย
โดย
โดย
ขอจะคาบน้ำ
โดย <laughs> บ่ยากนะกินนำกันนี่
<laughs> กินน้ำกันก็ได้เพิ่นว่า
โดย
โอ้ย
ทางหลังเพิ่นมัดไว้ถ่าแล้วเนาะบ่ยากดอก
แนวสาวพรบ่อยากให้มากเทื่อนะนี่มาอยู่ไป
บ่
มาย่านแต่บ่มาเนาะ
กินนั่นน่ะ
เนาะโอ้ยเจ้า
ฮักแพงคือเก่าหั้นแหละ
โอ้ยตายเนาะ
นะ
แบบว่าเขาว่ามาแล้วแบบคิดฮอดเพิ่นได้เฮามาน่ะ
แม่
แม่นเพิ่นรับต้อนเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ย
เนาะ
โดย
<laughs>
เฮาก็เข้ามาทางเฮือนสาพรเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดเฮือนสาพรเป็นที่เรียบร้อยก็ขออนุญาตบาดคำสัมภาษณ์สาพรไปเลยเนาะ เพราะว่าเฮาเข้ามาแต่ละครั้งก็บ่มีของฝากของต้อนน้องเพิ่นพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เฮาก็เข้ามายินดีกับน้องเพิ่นเพราะว่าทางสาวแก้วเนาะ
โดย
โดย
ได้ มีได้รับสะพานบุญจาก ผู้บ่าวบ่
โอ้ย
จาก FC ของเพิ่น
FC
จาก FC ของสาวแก้วเพิ่นเนาะ
อ๋อ
โดย
FC เนาะพ่อแม่
คือว่าทาง
จาก
พี่น้อง
พุ่นแหละจากหนองบัวลำพู
หนองบัวลำพูพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้มอบ
โดย
หมายให้สาวแก้วเป็นสะพานบุญให้
โดย
ก็มามอบเงินให้สาวพรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ
โดย
ทางเฮาก็มายินดีกับน้องเพิ่นเนาะ
โดย
เนาะ
ทางเฮาก็บ่มีหยังให้น้องเพิ่น
ได้แต่มายินดีซื่อๆเนาะเฮาเนาะ
เฮามายินดีพี่น้องเนาะ
ก็ดีมุกดีใจน้ำเพิ่
โดย
ส่ำนี้ก็ดีใจ
นอยู่ได้
โดย
แล้วมีผู้มายินดีนำเนาะ
โดย
เฮาก็เข้ามายินดีกับเพิ่นเนาะเนาะ
<laughs>
ก็ทางเฮาก็ผู้ใหญ่ก็ยังบ่เข้าพี่น้องเนาะ
โดย
ถ้าผู้ใหญ่เข้าเฮาก็สิบัดหน้าพุ่นแหละเฮาก็
<laughs> ก็สิมีของขวัญมาอยู่ดอกว่า
โดย
ยามเพิ่นเข้าเบิ่งก่อนตอนนี้เนาะ
แม่น
<laughs>
ทีมงานเฮาก็สิตลกแหน่หน่อยหนึงพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
แม่นเพราะว่ามื้อนี้เฮาก็สัมภาษณ์รวมเนาะ
โดย
โดยสัมภาษณ์รวมกันเลยพี่น้องเพราะว่าทางญาติแบบว่ามาญาติรับเวลาน้องเพิ่นเนาะเวลาเป็นของมีค่าพี่น้องเพราะว่าเวลากับทุกคนมันก็บ่คือกันเนาะ
โดย
แม่นก็เลยมาญาติรับเวลาของน้องเพิ่นเพิ่นก็ให้สัมภาษณ์ทางเฮาก็ขอขอบมกขอบใจทางน้องเพิ่น
โดย
โดยทางเฮาก็ เข้ามายินดีก็คือว่ามายินดีซื่อๆพี่น้องเนาะก็บ่มีหยังว่าให้น้องเพิ่นแต่ว่าเฮาก็จะได้ถามกับเรื่องส่วนตัวกับน้องเพิ่นอยู่เนาะก็ถ้า
โอ้ยบ่เป็นหยัง โดย
เรื่อง
ผิดพลาดประการใดทางเฮาก็ขอโทษขออภัยเนาะ
โทษขออภัยนำ
โดยบ่เป็นหยัง
โดย ก็ว่า
กะ
ก็เพิ่นเปิด ใจก็แต่นานเลยแหละเนาะ
ดนเลย
สิเข้า2 เดือน3เดือนแล้วบ่จ๊ะ
ได้พี่น้อง โดยก็จะมาถามไปว่ามี
แม่น คู่
พิเศษแต่บ่เนาะ
คนพิเศษหรือบ่เนาะหรือว่าแนวใด
ยังบ่ทันมี
โอ้ยังบ่ได้ทันได้มี
โดย
ผู้จริงใจนะยังบ่มีเลย
ยังบ่
โดย
มีแบบว่าผู้ลงเอยนะบ่แต่
แม่
โอเค
ว่าหากแต่ว่าผู้โทรมาหลิ้นมาอย่างนี้มีเนาะ
มี
มี
โดยคบหากันแบบคบหาจริงใจยังบ่มี
โดย
โดยยังบ่ได้เว้าแบบว่าเป็น รักเป็นหยังยังบ่มีเนาะ
ยัง
กะเฮาขอผาก FC เด้อเนาะขอผากแบบว่ามาหักเราหักให้จริงใจแน่
โดย แม่
โดย
<laughs> ให้เราเชื่อมั่นแน่หั้นนะ
เนาะ เพราะว่าคนก็แบบว่าทั้ง FC ก็ได้โทรเข้ามาหลิ้นน้ำลายอยู่อะ
ก็มีอยู่
โดยแต่ว่าก็ยังบ่ได้เว้าแบบเป็นจริงเป็นจังหยังเนาะ
โดย
ก็มาอยู่เรื่อยๆเนาะ
โดย
โด พี่น้องเฮาก็ได้เข้ามา ก็เข้ามาถามก็เรื่องส่วนตัวแน่พี่น้องเนาะ
โดยโดย
ก็เรื่องส่วนตัวของน้องเพิ่นนั่นแหละ
เพิ่นกินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ยังเหรอ
ยังบ่
ตอนเที่ยงแล้วยังทันได้กิน
ว่าเฮานี่นะกินแล้วบ่เฮานี่
เฮาน่ะยังคือกัน
ถ้ากินพร้อมกัน
โด
<laughs>
ยโดย
พอดีเฮาก็มาพอดีเที่ยงพอดี คือสิได้ซุ่มนำกันแหละบัดนี้เนาะ
โดย
แม่นเป็นจังใดกันเนาะ
<laughs> ก็คือเฮาเว้าเองดอก
โดย <laughs> เออ
คิดไว้อยู่แม่นสิว่าเว้าเอง
แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีเด้เนาะเฮามาบ่ได้ก็
แม่นพี่น้องแบบว่าเฮามายามใดก็กินข้าวที่กับสาวพร
โดย
แม่น
<laughs> แล้วของฝากก็บ่มีจักเทื่อ
โอ้ยพวกกิมเจ้านี่โพดโพแล้วพวกกิมเจ้าเด้อ
พูดแหละ แม่นๆบ่แต่เฮาก็ยังคิดแม่นอยู่ว่ายามเกี่ยวข้าวเลยก็สิออกไปซอยเพิ่นอยู่
อา
แม่นต้องไปลุมเลยเนาะ
เพราะว่านาเพิ่นก็ใกล้เคียงกับบ้านเฮาอยู่
เกี่ยวข้าวซอยแล้ว
แม่น
เนาะ
โดย
หน้าเพิ่นก็
เออ
ใกล้อยู่
ทางนั้นเนาะแต่ว่าเฮาก็
โดยโดย
เวลาเฮาบ่นั่นเฮาก็สิเข้าไปหาเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะ เพราะว่า
ไปซอยเพิ่น
ได้เข้าไปแต่เขตแรกๆแล้วเข้าไปหน้าเพิ่นน่ะเนาะก็สาวพรก็ได้เข้ามาเฮาก็ได้ไปสัมภาษณ์แต่โดนเติบแล้วพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ตอนนั้นเพิ่นก็เปิดใจแล้วเรียบร้อยเนาะแต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังแบบว่าเปิดใจกว้างคือเก่ายังบ่มีผู้นั่นเนาะ
โดย โดย ยัง
อ๋อก็เปิดใจไปเรื่อยๆ
ทางสาวพรที่ว่า FC เพิ่นฝากเงินมาให้ทางเอื้อยก็รู้บ่ว่าเพิ่นชื่อหยังเนาะ
บ่ฮู้แล้ว
อ๋อยังบ่ได้ฮู้ได้นี่
โอ้ยังบ่รู้เลย
เพิ่นมาให้เลยแต่บ่จัก
เพิ่นสะใภ้
อ๋อแบบเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
แม่สะใภ้เพิ่นยังบ่ให้ฮู้จักเด้
โอ้
โดยโดย
โดย
ยังบ่ได้
โดนๆไปก็หากสิฮู้เองดอก
คุยบ่ได้หยังกันเนาะ
แต่ว่า
บ่เคยคุยกับเพิ่น
โอ้ยังบ่เคยคุยกันอีก
โดย
โอ้
เลย
คุยกัน
แต่ว่าเพิ่นก็ตั้งเห็นทั้งเอื้อยเพิ่นเนาะทุกข์ยากก็เลยแบบว่าอยากช่วยเนาะ
แม่ อี
แม่
ดูตนสงสารเพิ่นว่าซั่นเนาะเบิ่งนี่
เพราะว่าเลี้ยงลูกผู้เดียวเนาะ
โดย
แม่น
แบบลูกกับเขาโรงเรียนเนาะแต่ว่าขาดเสาหลัก
โดยโดย
โดย
แบบเลี้ยงลูกตามลำพังเนาะ กับเฮาก็บ่มีอาชีพแน่มีแต่ว่าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
แม่น
โดย
แต่ละมื้อก็ลงลูกก็ลงโรงเรียนทุกมื้อเนาะสิเอาเงินใช้ให้ลูก
ลงเลย
แม
ซื้อกิน่เนาะ
<laughs> แม่นโอ้ลำบากได้
พี่น้องเอ้ย ไปโรงเรียนทุกมื้อก็ต้องใช้เงินเนาะ
โดย
โอ้โดย
มื้อนี้ก็ลูกไปโรงเรียนบ่มื้อนี้นะ
ไป
อยู่ห้องใดแล้วเนาะ
ป.3
ป.3
ไปส่งบ่หรือว่าเพิ่นไปเองเพิ่น
ไปส่งเนาะ
อ๋อ ไปส่งไปรับบ่
แม่น
ว่าเพิ่น มีผู้ใหญ่ใจดีชื่อรถถีบให้บ่ตอนน่ะ เพิ่นบ่ได้ขี่บ่
แม่น ก็บ่อยากให้ขี่เนาะรถใหญ่
ยังน้อยเนาะ
อ๋อ
หลายเพิ่นก็ย้านว่าเวลาข้ามทางหั้นนะ
โดย
โอ
ยังเป็นห่วง
โดย
้
เพิ่น
ยังเป็นห่วงอยู่เนาะ
ยังปะบ่ได้เนาะ
โดย
ว่าเพิ่นก็ยัง
แม่น
แม่นๆ
น้อยเนาะ
แม่น
ย้านว่า
ก็เลย
ยังน้อยเฮาก็บ่ปะเพิ่น
ทันข้ามแล้วข้ามรถเราก็บ่ไว้ใจเด็กน้อยบางทีขี่ไปเพิ่นหยอกกันหยังหั้นนะบ่เบิ่ง
โดย
แม่นแม่นเนาะ
รถหั้นนะ
เด็กน้อยก็ยังบ่ได้จักปานใดเนาะข้ามทางเพราะว่ารถก็
แม่น ยังบ่ฮู้จักไปซ้ายไปขวาปานใด
โรงเรียนก็ติดกับทางยางเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็พาเด็กน้อยไปตามลำพังก็บ่ได้เนาะ
แม่น แม่น โดย
ผู้ใหญ่ต้องไปส่งว่าซั่นซะ
มื้อนี้บ่ได้ออกนามื้อนี้เนาะ
บ่ได้ออก <laughs> เพราะว่ามื้ออื่นนั้นพักโรงเรียนแล้วสิออก ตอนแรกนี่บัดเดียวเลย
เออไปนอนอยู่นา
แม่น
โดย
อ๋อ
มื้อนี้ก็วันศุกร์เด้
โอ้
วันพฤหัส
พลาดบ่โอ้ยลืมไปได้นี่ก็
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ
ยัง
<laughs> ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ
ยังบ่ได้เกี่ยว
ว่าผิดพลาดประการใดกันเนาะ
ยังแต่เกี่ยว
เกี่ยวเนาะ
โดยโดย
โดยทันได้เกี่ยวข้าว ถ้าเกี่ยวข้าวออกไปนอนอยู่นาแล้วนี่เนาะ
โดย
อ๋อ ทางทีมงานเราก็เตรียมเด้อ
เตรียมหยังลุงใหญ่
เตรียมยังเตรียมเกี่ยวบ่
ไปเกี่ยว
โอ้
โอ้ย เตรียมอาหารไว้ท่าแล้วมื้อใดเกี่ยว
โดยโดย
มีคนไปช่วยหลายอยู่เนาะ
นะแม่นบ่ยากดอก
เนาะ มื้อใดสิออกไปก็แจ้งๆสาพรนี่แหละเนาะ
แจ้งก็ได้บ่แจ้งแล้วโอ้ยได้อดแล้วเกี่ยวข้าว
แม่นอดได้แล้ว
เออ
เมื่อยละล่านะ
อืม
แม่นแล้วเนาะ
น้องปลาเพิ่นก็บักใหญ่เนาะ
มีหนองบ่
แม่นบ่
<laughs> น้องน้อยบ่ใหญ่พอได้กินอยู่ดอก
อ๋อ
ปลาก็หลายอยู่เนาะ
ก็เออหลายอยู่พอได้กินอยู่ดอก
เออ
เออแม่นนะ
อิ่มอยู่ดอกไปดำมือแล้ว
แม่นนะ ลุงใหญ่ก็สิลงไปบ่เกี่ยวหรอกสิเป็นผู้หาปลา
โอ้ยบ่ยากไป <laughs> ดีแล้วมีผู้เฮ็ดอยู่เนาะ
ทีมงานเฮาคนมักหาปลาเนาะโอ้บ่ธรรมดาเด้
โดยโดย
เว้าหยอกกันไปพี่น้องเนาะบางเทื่อก็เฮาก็เอาเรื่องจริงมาเว้าหยอกอยู่
โดย
แม
แต่ว่าเรื่องจริงก็คือว่าสิไปเกี่ยวข้าวซอยเพิ่นนั่นแหละเนาะ
่น
โดยโดย
ก็สิไปอยู่พี่น้องเนาะเพราะว่าทางถ้าน้องเพิ่นได้ออกไปไร่ไปนาแล้วเพิ่นก็สิได้นอนอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
โดย
บางทีทางเฮาก็สิได้ไปเยี่ยมไปยามเพิ่นอยู่ไร่อยู่นาเนาะ
โดย
ก็สิได้พกเกี่ยวพกหยังไปนำ ก็สิได้เกี่ยวซอยเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้อง ก็สิได้กินข้าวไหม้นำอีกแล้วบัดนี้
โอ้ กินข้าวไหม้เนาะโอ้ยแกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่ได้เพราะว่าบ้านเฮานี่อาหารหลักก็คือหน่อไม้ได้พี่น้อง
แม่น
แม่นแม่น
แม่น
เนาะ
กินบ่เบื่อได้หน่อไม้นี่แซ่บ
อาหารประจำ
แม่
ตลอดนะ
วันเนาะ
แม่น
โดยโดย
คือว่าเพิ่นก็มื้อนี้บ่ได้ออกไร่ออกนา
โดย
โดย ทางครอบครัวก็คือเก่าเนาะ
โดย
ยังคือเก่าชีวิตก็เพิ่มเปลี่ยนอยู่บ่หรือว่ายังคือเก่าชีวิตนี่
ก็
ยังบ่ได้คบหามันหยังกับไผบ่
ก็ ยัง
ยัง
ยัง50 50อยู่
โดย
เปลี่ยนแต่ความงามเพิ่นว่างามขึ้นกว่า
<laughs> อา
โดย
เก่าได้
งามน่ะเพิ่ม
ย่องอีกแล้ว
แม่น
เดี๋ยวมื้อนี้สิเลี้ยงข้าวเต็มที่มื้อนี้
โดยโดย
โอ้ยดีใจเด้
<laughs> ได้อิ่มอยู่ดอกมื้อนี้
ได้กินข้าวกับพากับสาวพรเนาะ
มีแกงหน่อไม้บ่มื้อนี้เนาะ
แม่น
จังว่าจักสิได้หยังแล้วมื้อนี้
โดย
ทางเฮาก็มีมาแล้วก็เอาความจริงมาเว้าเล่นพี่น้องแล้วก็กินอีหลี
<laughs> กินอะไร
<laughs> ย่อมาดีกินดี
เอาก็
มาอยู่ได้กินอีหลีเนาะ
ว่าลิ้นเป็นอีหลีโอ
กินอีหลี้เนาะ
โพดโพเนาะ
ว่า มาทางเฮือนน้องพรยามใดเพิ่นก็ยินดีต้อนรับเฮาเสมอเนาะ
โดย
ก็นำFC ก็เนาะได้เข้าโทรมาเล่นนำน้องเพิ่นพี่น้องเนาะ ก็เพราะว่าน้องพรเพิ่นก็ยินดีต้อนรับมาตลอดเนาะ
โดย
แต่ว่าก็ บางท่านก็อยากได้ เพจของน้องเพิ่นบางท่านก็ว่าติดต่อบ่ได้เนาะเฮาก็บ่ฮู้เหตุผลปานใดพี่น้องเนาะ
โดย
โดยก็ขอโทษขออภัยเนาะ
ก็สิเข้ามาแบบ ขอโทษขออภัยนำ FC เฮาเนาะ บางเทื่อก็น้องเพิ่น ก็แบบ ວ່າບໍ່ໄດ້ຮັບບໍ່ໄດ້ເຫັນນັ້ນແຫຼະ ຕັ້ງເທື່ອເຂົ້າມາບໍ່ຮອດບໍ່ເຖິງເນາະ
ໂດຍ
ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍບາງສິ່ງບາງທ່ານກໍຊິກົດເຂົ້າມາບໍ່ຖືກບໍ່ຕ້ອງບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ
<laughs>
ກໍເຂົ້າມາກໍໄດ້ເຂົ້າມາຄອມເມັນທາງຊ່ອງຂອງທີມງານເຮົາຢູ່ເນາະ. ບາງເທື່ອກໍ ວ່າສາວພອນເອົາເຟສໃຫ້ແລ້ວ ก็ขอไปก็บ่ได้เข้าบ่ได้เฮานี่เฮาก็ยังบ่ฮู้เหตุผลเนาะ
ໂดย
เพราะว่าหรือว่าเฟซเก่าเพิ่นบ่
โดย
เดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนแล้วบ่สาวพร
เปลี่ยนละบ่เฟซน่ะ
การเก่าเฮา
อันเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
อันเก่าเนาะ
เฟซเก่า
คันว่าติดต่อทางเพิ่นบ่ได้ก็ติดต่อทางเฮานี่แหละเฮาก็
ติดต่อทางเฮาก็ได้
แม่นเฮาก็สิมาคือเก่าแหละ
แม่นเนาะ
<laughs> สื่อสาร
เนาะ
เออ
โดย
ครับ
เป็นเส้นกลางให้ดอก
โดย
โดยโดย
แต่ว่าอันทางลุงใหญ่ก็ตะกี้ก็ได้แบบว่า FC ขอมาเนาะลุงใหญ่ก็ได้เอาอันวีพรตัวเก่าให้เพิ่นนั่นนะ
โดย
วันนี้เพิ่นก็มาถามคอมเมนต์เข้ามาอีกว่าติดต่อบ่ได้หั่นนะลุงใหญ่ก็หาก็ได้เพจใหม่ๆได้ของเพิ่นนะ
นะ
โดยหาก็ได้ฝั่งหนึ่งนี่เพราะว่าเพิ่นก็เปลี่ยนใหม่หน่อยหนึงเนาะ
เปลี่ยนหน่อยหนึ่ง
เปลี่ยนตัว
เปลี่ยนตัวไทยหน่อยหนึ่ง
<laughs>
เพิ่นก็เปลี่ยนตัวไทยหน่อยหนึง
โดย
เมื่อก่อนตัวลาว
โดย
ลาวมันก็เลยบ่ได้พี่น้องเนาะเข้ามาเอาใหม่ก็ได้เนาะ
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังเข้ามาตามช่องเขาเลยพี่น้องเนาะช่องที่ว่าทีมงานมาสัมภาษณ์น้องเพิ่นนี่แหละมีทุกช่องเนาะเพจ
เจ้า แม่น
โดย
ของน้องเพิ่นเข้ามาเอาใหม่พี่น้องเนาะ
เพราะว่าเพิ่นได้เปิดใจแบบนี้ก็มาดนแล้ว
อยาก แม่
โดย
อีกหลายๆคนก็คงสิรู้จักเนาะเพราะว่ามันมีหลายทีมงานที่เข้ามาสัมภาษณ์เคยพรเพิ่นเนาะ
โดย โดย ถ้าอยากโอ้อยากลมกับน้องเพิ่นเนาะต่อ
โดย
โดย
บ่ได้ก็ให้เข้ามาทางช่องเฮาก็ได้พี่น้องเนาะ
รีบเข้ามาแน่
แม่น
ย้านบ่ทันนั่นดอก
บ่ทันได้พี่น้องเนาะ
โดย
<laughs>
คำซ่าบ่ทันได้เนาะ
แม่น
น้องพรเพิ่นว่าช่วงนี้เพิ่นก็ยังจะหาคนแบบว่าเกี่ยวข้าวได้นี่นะ
<laughs>
หาคนเกี่ยวข้าวอยู่ช่วงนี้ว่าข้าวฮอดมาหน้าเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ
โดย
เกี่ยวข้าวแรกก็ช่วงหน้าหนาวอีกโอ้ย
พี่น้อง โดย รีบเข้ามาเนาะ
สาพรนอนหนาวผู้เดียวบ่ได้ได้บาดนี้
มักฮักก็ทักทายกันเข้ามาเนาะนำช่องเฮานี่แหละ
เออ แม่น
ขอแต่ว่าจริงใจ
แม่นพี่น้อง
บ่ให้ตั๋วเนาะ
โดย
แม่น
เพราะว่าเพิ่นนี่บ่อยากถูกตั๋ว
บ่ว่าไผแล้วเนาะ
แม่น
ไผก็บ่อยาก
โดย
เออแม่นแหละ
ถึกตัวจักคนเนาะ
เพราะว่าทีมงานเฮาไปสัมภาษณ์แต่ละจุดแต่ละบ่อนก็บางบ่อนก็มีที่ว่ามีลูกมีเมียแล้วนี่เข้ามาตั๋ว
แม่
ตัวว่าบ่มีเมีย โอ
โดย
เข้ามาทุกรูปแบบเนี่ยเนาะ
้
แม่น
เฮาก็ย้านแหล้วเนาะได้ยินว่านั้น
แม่
ก็ขอให้จริงใจแน่เนาะบ่ให้ตัวเนาะมีเมียก็บ่อยากให้ลิ้นซะละ
โดย แม่น โดยแท้ก็แบบลมแล้วก็มาหาโดยตรงเลยก็ได้เนาะ
แม่น
เข้ามาก็อยากให้ ຕິດຕໍ່ມາກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ການເຂົ້າມານີ້ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຫຼາຍ FC ກະເວົ້າວ່າ ສາວພອນນີ້ກະ FC ມາຫາວ່າຊັ້ນ.
ໂດຍ.
ບາງທ່ານກໍວ່າສາວພອນນີ້ປະຕິເສດເພິ່ນ ມັນກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ບໍ່ແມ່ນ.
ແມ່ນ ເຮົາກໍໄດ້ເຂົ້າມາສຳພາດກັບສາວພອນຖ້ຽວໜຶ່ງແລ້ວເນາະ. ໂດຍ. ກັບເລື່ອງນີ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ກັບບາງທ່ານກໍຍັງບໍ່ຈົບບໍ່ສິ້ນເນາະ ຍັງເວົ້າວ່າສາວພອນຫຼາຍໃຈແນວນັ້ນແນວນີ້.
ມັນບໍ່ແມ່ນເນາະ ມັນມາເບິ່ງຕົວຈິງແລ້ວມັນບໍ່ແມ່ນຄືຄິດເດີພີ່ນ້ອງເດີ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືວ່າໃຫ້ເຂົ້າໃຈສາວພອນນຳເນາະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າສາວພອນນີ້ກະເພິ່ນກະແຄ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ແຄ່ບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ ແຄ່ບໍ່ໄດ້ນັດກັນວ່າມື້ມາມື້ຫຍັງເນາະ.
ໂດຍ.
ກະເພິ່ນກະມາເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາກະບໍ່ໄດ້ວ່າສາວພອນກໍບໍ່ໄດ້ປະຕິເສດ ເພິ່ນກໍແຄ່ວ່າໃຫ້ເບິ່ງກັນໄປຕໍ່ອີກເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ບາງທ່ານກໍຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່ານ້ອງພອນແບບວ່ານັດ FC ມາຮອດເຮືອນຮອດຊານວ່າຊັ້ນ ມາແລ້ວມາຕົວະມາຕົ້ມເພິ່ນປະຕິເສດບໍ່ເອົາເພິ່ນວ່າຊັ້ນ ກະມີເນາະ.
ໂດຍ.
ສ່ວນໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ແຕ່ສ່ວນໜຶ່ງກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈນ້ອງແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍບໍ່ໄດ້
ໄດ້ກຳລັງໃຈທາງເພິ່ນນັ້ນແລ້ວ ເພິ່ນໄດ້ມາກໍເລີຍ
ໂດຍ.
ແມ່ນ ແມ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງແບບວ່າທາງສາວພອນເພິ່ນກໍໄດ້ແກ້ໄປແລ້ວເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ເຮົາກໍມາສອບຖາມແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງທ່ານກໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າເບິ່ງຄລິບນ້ອງກໍຄືຊິບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ຕິດຕາມທາງນ້ອງເພິ່ນແດ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ແບບວ່າທາງຊ່ອງເຮົາກໍມາຖ່າຍນ້ອງເພິ່ນຫຼາຍຊ່ອງຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຕິດຕາມໄປພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມາເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວພອນແດ່ເດີ.
ໂດຍ.
ບາງບ່ອນກໍຄອມເມັນເຂົ້າມາວ່າສາວພອນນີ້ຕົວະເນາະ ກໍບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນໃດ
ເພາະວ່າ
ສາວພອນບໍ່ເຄີຍຕົວະລາວວ່າ.
ເປີດໃຈນີ້ຕ້ອງຄຸຍກັນກ່ອນເນາະ ຄົບຫາດູໃຈກັນ.
ມາເຫັນປຸບປັບເອົາກັນເລີຍ.
ແມ່ນ ຄັນວ່າຊິມາຫາໂດຍຕົງແຫຼະ ໃຫ້ສາວພອນໄປຢູ່ນຳເລີຍນະ ກະມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເນາະ.
ກໍຕ້ອງຄົບຫາດູໃຈກັນກ່ອນ
ໂດຍ.
ວ່າມັກແທ້ບໍ່ ຫຼືວ່າແນວໃດ ຕ່າງຄົນຕ່າງສຶກສາ ວ່າດູໃຈກັນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຈັ່ງວ່າ
ໂດຍ
ຕົກລົງປອງດອງກັນໄດ້.
ໂດຍ.
ຄັນວ່າມາແລ້ວກະວ່າສາວພອນນີ້ບໍ່ມັກແນວນັ້ນແນວນີ້ ມັນກະບໍ່ແມ່ນເນາະ ເພິ່ນກະຕ້ອນຮັບຍິນດີສະເໝີ ແຕ່ວ່າຕ້ອງລົມກັນກ່ອນເນາະ ແມ່ນ ຄຸຍກັນກ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກະອີກຫຼາຍຄົນກະຄົງຊິບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າຊັ້ນ.
ແບບວ່າອັນຄົນທີ່ວ່າຢາກເຂົ້າມາແບບວ່າມາພູດມາຄຸຍນີ້ກະບໍ່ໄດ້ກຳນົດກົດເກນແບບວ່າອາຍຸອານາມບໍ່?
ບໍ່ ກໍບໍ່ໄດ້ກຳນົດແລ້ວເນາະ.
ອັນໂຕນີ້ນະຄືບໍ່ໄດ້ກຳນົດ ກໍຄືວ່າເຂົ້າມາພູດມາຄຸຍມາໂອ້ລົມກັນຫຼິ້ນຊື່ໆ. ແມ່ນ ແບບວ່າເຮົາຢາກຖາມອີກຈຸດໜຶ່ງວ່າ ຖ້າວ່າຊິເອົາມາສ້າງມາສາເປັນຄູ່ຊີວິດນີ້ ນ້ອງພໍຊິເອົາແບບວ່າອາຍຸເທົ່າໃດລົງມາເທົ່າໃດນີ້?
ກໍຄັນເປັນໄປໄດ້ເນາະ ເຮົາກໍຄິດໄວ້ຊື່ໆ ອັນນີ້ເຮົາກໍຍັງບໍ່ຈັກວ່າອະນາຄົດເຮົາເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເອົາ 50 ລົງມາຊະ.
ໂອເຄ.
ໃຫ້ຈະແຈ້ງ ບາງຄົນກໍຄືບໍ່ກຳນົດນະ ແບບວ່າ
ນັ້ນແຫຼະ ຕົວນີ້ແຫຼະມັນຊິ
ບາງທີ
ສຳຄັນເນາະ.
ເຮົາເວົ້າບໍ່ໄດ້ ບາງທີວ່າຄຸຍກັນ 60 ກວ່າຫຍັງນີ້ ກໍບາງທີແບບວ່າຄວາມເຂົ້າໃຈສອງຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກໍເວົ້າເຜື່ອໄວ້.
ແມ່ນ.
ເວົ້າເຜື່ອໄວ້ ຊື້ຕົວນີ້ເນາະ.
ມີແຕ່ວ່າ ກະເອົາ 50 ລົງມາເນາະ.
ແມ່ນ.
ກະ
ໂດຍ.
ອັນນີ້ນັ້ນແບບວ່າຄິດໃນໃຈໄວ້ຊື່ດອກ.
ຄິດໃນໃຈ ເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຄຸຍກັນ.
ໂດຍ.
ແບບນີ້ຫັ້ນ.
ບາງເທື່ອກໍ
ບາງເທື່ອລະໜ້ອຍ 50 ກວ່າກໍມີໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ໂອເຄ ເຮົາຍັງບໍ່ທັນຄຸຍກັນເດ້ ຍັງບໍ່ທັນເວົ້າໂອ້ລົມກັນ ເຮົາກໍເວົ້າຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເນາະ.
ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກເວົ້າວຽນກ່ອນ ແຕ່ວ່າເຮົາໃນໃຈເຮົານີ້ຢາກໄດ້ວ່າຊັ້ນຊະເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາແບບວ່າ 50 ລົງມາ ເພື່ອວ່າເຮົາຊິສ້າງຊິສາ ສ້າງຄອບຄົວຕໍ່ໄປເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍສົມມຸດວ່າ ກໍຄືວ່າເວົ້າງ່າຍໆ ພີ່ນ້ອງ ຖ້າວ່າເພິ່ນມາກໍຄືວ່າເກີນໄປຊີ້ ເຮົາກໍບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາປະຕິເສດເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍໄດ້ເວົ້າໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເຈົ້າຊິຄົບແບບເປັນໝູ່ເປັນພວກ ເປັນຫຍັງ ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ເຮົາກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບ ແມ່ນ ຕົວນັ້ນເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ປິດໂອກາດນີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນຄວາມນ້ອງເພິ່ນຢູ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງນ້ອງເພິ່ນກໍໄດ້ເວົ້າໄປຕອນແລກໆ ທີ່ວ່າມີຄົນແບບມາຖາມວ່າ ນ້ອງເປີດໃຈໄປແລ້ວນີ້ ເຂົາໄດ້ຖາມໃນຂໍ້ນີ້ຢູ່ບໍ່ ແບບວ່ານ້ອງແບບວ່າເອົາແຕ່ອາຍຸລົງມາແບບນີ້ ໄດ້ຖາມຢູ່ບໍ່?
ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຖາມເນາະ ສ່ວນຫຼາຍ.
ມັນກໍເລີຍແບບວ່າ ມັນກໍບໍ່ຜິດ ຝ່າຍໃດກໍບໍ່ຜິດເນາະ.
ບໍ່ຜິດ.
ແຕ່ວ່າທາງເຂົາມາສຳພາດກໍບໍ່ຖາມນ້ອງ.
ໂດຍ.
ແລ້ວກໍນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ເວົ້າ ແລ້ວກໍທາງ FC ເຂົ້າມາເບິ່ງກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນ.
ໂດຍ.
ເນາະ ເລີຍແບບວ່າ ກໍແມ່ນຄວາມເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອັນນີ້ນ້ອງພອນເພິ່ນກໍໄດ້ເວົ້າແລ້ວເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍແບບວ່າຊິເອົາແບບມາສ້າງມາສາ ມາຄົບຫາ ມານຳພາຄອບຄົວນີ້ ເອົາ 50 ລົງມາເນາະ.
ໂດຍ.
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າ 50 60 ຂຶ້ນໄປກໍຫາແລ້ວແຕ່ເຮົາເວົ້າກັນບາດນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຖ້າຖືກໃຈກໍບໍ່ແນ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ເຮົາກໍບໍ່ແນ່ກັນ
ພໍ່ໄມ້ແນ່ ພໍ່ໄມ້ນີ້ກໍໄດ້ເນາະ ພໍ່ຮ້າງ ພໍ່ໄມ້ນີ້
ໄດ້ໝົດນະ
ເນາະ.
ກໍໄດ້ມັກຮັກເຮົາໂສດນະ ບໍ່ມີເມຍ ເພິ່ນມີລູກຊື່ໆເນາະ.
ຄັນມີເມຍໄດ້ຢາກໄດ້ສອງກັນໄດ້ຊະ.
ບໍ່ໄຫວຄືກັນ.
ບໍ່ໄຫວເພິ່ນວ່າ.
ບໍ່ໄຫວເມຍເພິ່ນ.
ເອີ ເນາະ.
ໄປກໍບໍ່ພໍໄດ້ເນາະ.
ອັນນີ້ກໍຕ້ອງຄິດກ່ອນ.
ອັນນັ້ນແຫຼະຈຶ່ງຢາກຖາມເພິ່ນນະນະ.
ຢ້ານເມຍເພິ່ນຫຼາຍແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ຢ້ານມັນກະຜິດ
ໂດຍ
ເນາະ.
ໂດຍ.
ຜິດຮີດຄອງປະເພນີພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າປະເທດເພື່ອນບ້ານເຮົານີ້ກະຍັງມີຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນ.
ນຳໂລກໂຊຊຽວ ຫຼືວ່າອີກຫຼາຍໆຄລິບເນາະ ທີ່ເຮົາເຂົ້າໄປເບິ່ງກະຍັງມີ.
ໂດຍ.
ມີເມຍຫ້າຄົນ ຫຼືວ່າສອງຄົນສາມຄົນນີ້ກະມີເນາະ.
ແມ່ນ.
ດາລາເພິ່ນ
ເນາະ.
ຄັນວ່າປະເພນີລາວເຮົານີ້ກະນ້ອຍນັກວ່າຊິມີດຽວນີ້ເນາະ.
ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮົາມາຮອດນີ້ກະ
ໄດ້ໂອ້ລົມກັບເພິ່ນ
ຢ່າອຳລາພາຈາກເພິ່ນຊິແຫຼະເນາະ.
ໂດຍ. ວ່າມາລົບກວນເວລານ້ອງເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຮົາກະທາງທີມງານເຮົາກະຊິໄດ້ອຳລາພາຈາກທາງນ້ອງເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ. ອຳລາພາຈາກນຳຄລິບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂດຍ.
ແລ້ວເຮົາກະຊິຍົກຍ້າຍເມືອທາງອັນພຸ້ນແຫຼະ ທາງເຮືອນເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ເນາະ.
ຄືຊິໄດ້ອັນຊຸມລຸມກັນຢູ່ຫັ້ນ.
<laughs>
ເວົ້າແຕ່ເຮົາດອກພີ່ນ້ອງເນາະ.
ໂດຍ ທາງເຮົາກໍຂໍຈົບຄລິບລົງພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ
ເນາະ.
ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຖາມເລື່ອງລາວຂອງສາວພອນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເລື່ອງຄູ່ຄີງ ເລື່ອງແບບວ່າຜູ້ບ່າວມາມັກມາຮັກຫັ້ນນະ ກະລາວກໍຍັງບໍ່ມີຜູ້ຈິງໃຈພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຜູ້ໃດຢາກມາຈີບມາພູດຄຸຍກັບເພິ່ນກໍມາໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຕອນນີ້ເດີ ຮີບແດ່ເພິ່ນວ່າຊັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທາງບ່າວສຸກກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະ ກໍມີແຕ່ຄຳຝາກຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງກັນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຝາກກົດໄລກົດແຊ ຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເຮົາ ຝາກກົດຕິດຕາມແດ່ເດີວ່າຊັ້ນເນາະ. ມາຮອດນີ້ທາງບ່າວສຸກກໍຈະອຳລາພາຈາກພີ່ຈາກນ້ອງເມືອສາກ່ອນເນາະ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ.